จะขายรถนู่นนั่นนี่นะครับลุงออสเป็นคนไปดูนะฮะได้ยินเสียงไหมฮะ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับ โค้ชเสน่ห์รถบ้านวันนี้ผมจะพามาชมรถหลายๆยี่ห้อความหลากหลายของรถในเต็นท์เราเนี่ยนะครับ รถทุกคันถูกคัดเกรดเข้ามาอย่างสวยงามมากนะครับ ในการเลือกรถเข้ามาแต่ละครั้งเนี่ยนะครับทุกคันเนี่ยจะโดยคัดสรรด้วยทีมงาน ด้วยความเป็นมืออาชีพของผู้ที่ซื้อรถเข้ามานะครับจะเห็นได้ว่าจะมีทั้งรถกระบะนะครับหรือว่าจะเป็นรถเก๋งนะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะ ทาง ลุงออสพรชัยนะครับหนึ่งหนึ่งพระการเลยที่เป็นคนคัดซื้อรถเข้ามาเนี่ย ส่งข่าวมาบอกแล้วเดี๋ยวมีรถกระบะสายแก่งเข้ามาหนึ่งคัน น่าจะใกล้มาถึงแล้วล่ะฮะเดี๋ยวระหว่างนี้เราดูไปเรื่อยๆว่ามีรถอะไรน่าชมบ้างนะครับเดี๋ยวสักครู่ลุงออสคงจะพารถเข้ามานะครับเดี๋ยวเราคอยไปดูกันเอาละครับตอนนี้รู้สึกว่ารถคันใหม่กำลังจะเข้าแล้วนะครับอ๋อมาพอดีเลยฮะน่าจะเป็นลุงออสพรชัย Isuzu D-Max โอ้ยสีขาว รถสวยมากคันนี้เข้ามาใหม่นะครับ อ่าใช่ลุงออสพรชัยด้วยนะฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
เอ่อพอดีลูกค้าเขาสนใจอยากจะรู้ว่าของเต็นท์เราเนี่ยตอนนี้จะมีรถอีซูเข้ามาใหม่หรือเปล่าพอดีอ่ะเห็นพี่ออสบอกว่ากำลังจะมีเข้ามาหนึ่งคันก็เลยรอชมกันอยู่
อ๋อ
เดี๋ยวให้พี่ออสพาไปชมรถคันนี้ดีกว่า
ได้ได้ได้คันนี้คันนี้เพิ่งเพิ่งมาวันนี้
นะว่ารถคันนี้
ไปเอามาจากอยุธยานะ
โอเคเดี๋ยวเราไปดูกัน
คันนี้ บ้านลูกค้า
โอเคเดี๋ยวเราไปดูกัน
ครับผม คันนี้ ซื้อมาจากบ้านเลยมาจากอยุธยา
โอ้จากอยุธยาเมืองเก่าเลยนะ
ใช่ใช่จากอยุธยาเลย
ก็คือมาสภาพนี้เลย
ใช่ครับ
สภาพรถล้อแม็กยางมาอย่างนี้เลย
ใช่ใช่มาอย่างนี้เลยคือเขาเป็นคนแบบชอบแต่งรถไว้ง่าย ก็เลยแม่ให้เปลี่ยน
เรียกว่ากระบะสายซิ่งเลยนะ
ใช่ครับจริงๆแล้วไม่อยากเปลี่ยนเจ้าของเดินนี่เสียดายมาก
โอ้ยสภาพสวยมาก แล้วไม่น่าเราห้อยเลยคันนี้ปีอะไรพี่อ๊อฟ
คันนี้ปีสองพันสิบห้า
สองพันสิบห้าโอ้ยแต่สภาพสวยมากนะ
ครับผม สวยสวย
สภาพรอบคันเป็นไง
รอบคันได้เดิม
ตัวรถหลัง
คนหนักที่คว่ำไม่มีอยู่แล้วเพราะว่า
ไม่มีเลย
ตามสไตล์ตามคอนเซ็ปต์ที่มีอยู่แล้วเราเล่นรถสวย
อืมเครื่องยนต์
เครื่องยนต์เดิมๆสองพันห้าตัวนี้ใช่
ครับ เกียร์ smooth ดีไหม
smooth ดีขับดีมากอัพไปพร้อมซิ่งอ่ะคันนี้ขับดีขับดี
อ๋อครับ
เนี่ยเดิมๆยังไม่ได้ทำอะไร
อย่างนี้ อย่างนี้เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็ นำไปล้างไปขัดสี
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวคือต้องตรวจสอบก่อนตรวจสอบความพร้อมแล้วก็คือตรวจทั้งระบบอ่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็เอาไปทำความสะอาดไป คือออกมาจำไม่ได้อ่ะว่าง่าย
อื ม อืมนี่นะครับ
อะไรประมาณเนี้ย
ลูกค้าผมผมจะบอกผมจะบอกลูกค้าประจำว่าผมมีทีมงานมีคนซื้อรถระดับมือพระการนี่แหละลุงออส
แต่งตัวให้เรียบร้อย
ลุงออสพรชัยนะฮะคนนี้จะเป็นคนที่ตระเวนดูรถตามสถานที่ต่างๆลูกค้าโทรเข้ามาจะขายรถนู่นนั่นนี่นะครับลุงออสเป็นคนไปดูนะฮะได้ยินเสียงไหมฮะ
ครับผม
เสียงรถสายซิ่ง
ก็ถ้าคือคือคุณลูกค้าเนี่ยถ้าดูคลิปดูวิดีโอเนี้ยถ้าแบบ จะขายรถ
ครับ
แนวนี้นะครับหรือว่ารถสภาพเดิมๆที่สวยเนี่ย
ครับ
คือเราเน้น ราคาให้ราคาดี
ครับ
คือไปไปประเมินที่ไหนมาแล้วแบบ ไม่ถูกใจ
ไม่ถูกใจ
ติดต่อมา
ครับโดยที่
คือทักทักมาคอมเมนต์มาได้
พี่ออสจะไปดูเองเลย
เดี๋ยวไปดูให้เองเลยครับใช่ครับผมคือคือราคาเนี่ยคือคุณพอใจตรงไหนก็
ดูได้ด้วยตัวเองเลยอืม
เราดูให้
ได้เลย
คือเราไม่กดราคาอยู่แล้วแต่รถต้องเป็นรถสวยเดิมนะ
ครับผม ครับ
แต่ถ้าแบบสภาพมีการนู่นนี่นั่นนิดหน่อยเราก็ตัดทอนตามราคาลงไป
แต่โดยส่วนใหญ่เราจะซื้อรถสภาพเดิม
เรา ส่วนใหญ่ซื้อรถสภาพเดิม
นะครับนี่คือฟังจากปากของ ลุงออสพรชัยนะฮะเราจะซื้อรถสภาพเดิมรถที่ไม่มีการตัดต่อชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมเราไม่เอา
ไม่เอาเลยครับ
ใช่ไหมฮะเพราะนั้น
คือเราเรา
เพราะนั้นรถทุกคันพอพอเข้ามาอยู่ในเต็นท์แล้วเนี่ย ลูกค้ามั่นใจได้แน่นอนว่าได้รถที่มีคุณภาพสูงแน่นอน
ใช่ครับผม
ใช่ไหมครับผม
คือคุณไม่ต้องดูรถเป็นคุณก็ซื้อได้อะที่เนี่ยเราเรา
อ่า อันนี้สำคัญนะ
งานสำคัญคือไม่ไม่ต้องดูรถเป็นหรอกมาซื้อรถที่เนี่ย
อันนี้สำคัญนะ เพราะลูกค้าส่วนใหญ่ดูรถ ดูลึกๆไม่ได้อยู่แล้ว
ใช่ ใช่ครับ
ใช่ไหม
ดูดูรถไม่เป็นหรืออะไรเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดูให้
ครับนี่เลยฮะ
คือถ้าข้องใจถามได้คือมาที่เนี่ย
อ่าถามเจอเจอ
ถ้าเจอตัวถามได้
เจอพี่ออสที่ไหนก็ตามนะฮะจำหน้าพี่ออสไว้เลยเจอที่ไหนก็ตามไม่ว่าเจอที่เต็นท์หรือว่าเจอข้างนอกถามพี่ออสได้ตลอดเวลา
ใช่ ได้ถามได้
รถแบบนี้อย่างนี้ลักษณะแบบนี้ควรซื้อไหมนู่นนั่นนี่นะพร้อมให้ข้อมูล นะครับเดี๋ยวนี้เราลาไปก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวมาดูว่าพี่ออสจะรุ่นไหนมาครับผมวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับครับ
ได้เดี๋ยวเจอคลิปหน้า ได้ครับ บ๊ายบาย ไปไปประเมินที่